บริษัท โซล แล็บ จำกัด ผู้ให้บริการด้านเทคโนโลยีบล็อกเชนจากประเทศเกาหลีใต้ เปิดตัว Grand Opening ภายใต้ธีม BEYOND BLOCKCHAIN EXPERIENCE Future of Blockchain สองพันยี่สิบสี่ in Bangkok พร้อมให้คนไทยได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญตัวจริง ที่มาแบ่งปันประสบการณ์ และเทคนิคการใช้บล็อกเชน อัปเดตเทรนด์ล่าสุด และเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต กับนวัตกรรมสุดล้ำที่จะเปลี่ยนแปลงทั้งภาครัฐและเอกชน
ค่ะ วันนี้นะคะมีความตั้งใจที่อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยมีข้อมูลในด้านบล็อกเชนมากขึ้น ว่าบล็อกเชนเนี่ยสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร แล้วก็มีบริการอะไรบ้างที่เราจะสามารถนำบล็อกเชนใหม่ๆเนี่ยสามารถเข้าไปประยุกต์และใช้งานได้ค่ะ ค่ะก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้รับทราบถึงมุมมองใหม่ๆของบล็อกเชนนะคะว่าเราสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นอ่าไม่ได้เป็นเทคโนโลยีที่ยากนะคะ แล้วก็เราอยากจะแนะนำถึงบล็อกเชน mainnet ใหม่ๆด้วยค่ะว่า Ecosystem ของเราเนี่ยจะสามารถเข้ามาร่วมงานเป็น partner ได้อย่างไรบ้าง ค่ะแล้วก็ขอเพิ่มเติมนะคะเอ่อเนื้อหาในวันนี้เราจะโฟกัสไปถึงอนาคตของบล็อกเชนนะคะ เราอยากจะเน้นไปถึงว่าเราจะสามารถนำบล็อกเชนเนี่ยใช้ในอนาคตได้อย่างไรบ้างนะคะค่ะจริงๆเราไม่ได้มีการปิดกั้นนะคะในการร่วมงานในวันนี้ก็คือใครมีความสนใจก็คือสามารถเข้าร่วมได้ทั้งหมดเลย แต่นอกเหนือจากนี้เนี่ยเราก็จะโฟกัสไปถึงผู้ลงทุน แล้วก็อาจจะเป็นอ่า business owner หรือ entrepreneur ที่อยากจะทราบถึงข้อมูลอ่า blockchain mainnet ใหม่ๆ ต่างๆ ก็เป็นงานครั้งแรกด้วยนะคะ เราก็เลยไม่ได้อ่ะเจาะจงเป้าหมายกลุ่มใดกลุ่มกลุ่มหนึ่งไว้ชัดเจนนะคะ เราค่อนข้างจะเปิดกว้างค่ะ ค่ะอ่าเนื้อหา main หลักไฮไลท์ของงานเลย เราจะมาเปิดเผย mainnet ครั้งแรกเลยนะคะในงานวันนี้ แล้วเราจะมีการแนะนำให้ดูไม่ว่าจะเป็นการให้ผู้ร่วมงานเนี่ยสามารถเข้ามา join mainnet ได้ด้วย คนที่มาจอยได้เป็นครั้งแรก user first user ในงานวันนี้เนี่ยก็จะได้รับอ่าผลตอบรับ benefit ที่ได้มาร่วมในวันนี้ครั้งแรกด้วยค่ะ ค่ะเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านเว็บเว็บ ทรี แล้วก็ blockchain mainnet ไม่ว่าจะเป็นทั้งเอ่อเกาหลีนะคะ แล้วก็มีจากเอ่อประเทศไทยมาช่วยเอ่อร่วมงานให้ speak speaking ในวันนี้ด้วยค่ะ เราจะอธิบายตั้งแต่อนาคตอันใกล้ไปจนถึงอนาคตอันไกลนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเอ่อช่วยให้ความสนใจ แล้วก็อ่าสามารถเอ่อเข้าถึงได้ว่าเราจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้ได้อย่างไรบ้าง ก็ถ้าเราจะขอเกริ่นเป็นหัวข้อหลักๆก่อนเลย จะมี เอ ไอ มี Super Computing แล้วก็จะมี Metaverse เทรนด์ปีนี้ก็อย่างที่ทุกคนทราบเลย เอ ไอ กำลังมาแรงมาก แล้วก็เราอยากจะวันนี้เราจะมีแนะนำแล้วก็ present ให้ดูด้วยว่า บล็อกเชนเนี่ยจะสามารถเกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ได้ยังไงในอนาคตอันใกล้และอนาคตอีกยาวไกล ค่ะก็แน่นอนนะคะว่าความเป็น security เป็นอันสำคัญมากที่สุดอยู่แล้ว ซึ่ง blockchain เนี่ยก็ตอบโจทย์ตรงนี้ได้อยู่แล้วด้วยการ decentralize นะคะ ก็หากเรามีการนำตัวนี้เนี่ยวันวันนี้ก็เราจะมีการนำเสนอตรงนี้ด้วยนะคะว่าเราจะใช้ blockchain technology base เนี่ยเข้าไปอย่างไร เพื่อที่จะใช้กับ Metaverse ตรงนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความโปร่งใสมากยิ่งขึ้นค่ะค่ะบริษัท Seoul Labs เนี่ยเรามีการ conference อยู่แล้วนะคะในเดือนพฤศจิกายนทุกๆปี แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราได้มาจัดที่นี่เป็นครั้งแรกเพื่อที่จะ ใช้ประเทศไทยเป็นจุดเริ่มต้นในการขยายตลาด เพราะฉะนั้นเราคาดว่าเราจะมีงานแบบนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณนี้ของทุกๆปีนะคะอ่าและหลังจากนั้นก็หากเรามีการได้ expand market มากขึ้นในประเทศรอบเพื่อนบ้านเนี่ยเราก็จะจัดงานอื่นๆด้วยเช่นกันในประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ค่ะก็หลาย ๆ ท่านนะคะอาจจะยังมองว่าบล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ อาจจะเราเข้าถึงไม่ได้มีความเข้าใจไม่ค่อยได้เพราะว่ามันยากนะคะ แต่วันนี้เนี่ยหน้าที่ของเราเลยก็คือเรามาที่นี่เพื่อที่จะทำลายกำแพงปิดกั้นตรงนี้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็น อุตสาหกรรมที่เข้าถึงยากเลย ก็ท่านไหนที่มีความสนใจนะคะ ก็อย่าเพิ่งกลัวนะคะ ก็คือสามารถติดต่อเราหรือว่าสามารถหาข้อมูลได้ว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เราสามารถนำมาประยุกต์แล้วเนี่ยจะเป็นผลประโยชน์ต่อกับเราแล้ว เรามองว่ามันเป็น step ในการเดินต่อในอนาคตอันใกล้นี้จริง ๆ ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยฝากความสนใจกับ Seoul Labs และ เอฟ โอ บี ของเราด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ค่ะก็เพิ่มเติมนะคะบล็อกเชนจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเรามานำมาประยุกต์ใช้จริงๆเนี่ยมันจะทำให้ผู้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นประชากรทั่วไปก็จะทำให้มีความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันเขามากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายภาครัฐ หรือว่าจะเป็นธุรกิจ private business ต่างๆ ที่อยากจะมาเข้าร่วม ecosystem ของเรานะคะ ก็ยินดีต้อนรับมากๆเลยค่ะ